ถึงตะวันและแบมนะคะ เรารินรดากิติกุล ก็ขอโทษที่มาพูดในสภาพนี้เพราะว่าเพิ่งดูคลิปอาจารย์ธงชัยเสร็จ ก็แค่ เราอยากจะบอกว่าเรานับถือที่ในสิ่งที่ตะวันกับแบมทำมากๆ แล้วเราก็ติดตามมาตลอดติดตามมาเรื่อยๆ แล้วเราก็เลยจะคิดว่า เราไม่มีความกล้าหาญแบบตะวันกับแบมอะไรอย่างนี้ แต่ว่า สิ่งหนึ่งที่เราอยากเห็น มากๆคือ มันจะเป็นการต่อสู้ ที่ยาวนานมากค่ะ แบบว่าการต่อสู้ในครั้งนี้ของพวกเราทุกคน พวกเราทุกๆคนเลย รวมทั้งไม่ว่าจะเป็นเราเองหรือ ตะวันกับแบมเองก็ตาม มันจะยาวนานมาก แล้วเราคิดว่าหลายๆคนก็รู้ เพราะฉะนั้นเราอยากให้ ตะวันกับแบม อยู่กับเรา ต่อสู้ไปด้วยกันกับเรา ไปอีกนานๆ และ ถ้าให้พูดจากใจจริง ตามความคาดหวังก็คือ พวกเราต่างหวังว่า พวกเราจะ ได้ สิทธิเสรีภาพและได้ สิ่งที่เราต้องการหรือเป็นคำว่าชัยชนะ ในวันหนึ่ง และเราก็หวังว่าวันนั้นตะวันกับแบม จะอยู่ดีใจกับพวกเรา ค่ะ เพราะว่า ไม่รู้จะ พูดยังไงดี ที่จะบอกว่า ชีวิตคุณมีค่า มากกว่าการที่จะ สละตรงวินาทีนี้ตรงจุดนี้ เราเข้าใจว่ามันยิ่งใหญ่มากเราก็รู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มากแต่เราแค่ รู้สึกว่า เราไม่อยากให้คุณ ทิ้งชีวิตที่แสนมีค่าของคุณให้กับกระบวนการที่มันไม่ยุติธรรมนี้ที่มัน กระบวนการที่มัน ไร้ค่ายิ่งกว่าชีวิตของคุณมาก เราแค่อยากให้คุณที่อายุน้อยกว่าเราอีก เดินทางไปกับเรา สู้ไปกับเราไปเรื่อยๆ ค่ะ เราหวังว่าจริงๆค่ะ